ขอบคุณท่านประธานครับผม ขออนุญาตกราบเรียนท่านประธานไปสู่ท่านสมาชิกสภาผู้ทรงเกียรตินะครับเกี่ยวกับเรื่องงบการเงิน ในประเด็นที่มีท่านสมาชิกผู้ทรงเกียรติได้ตั้งข้อสังเกตเกี่ยวกับเรื่อง ในงบการเงินเนี่ยมีการพูดถึง เรื่องของการ ทุจริตนะครับอยู่ในรายงานงบการเงินของ ผู้ผู้สอบบัญชีต้องขออนุญาตกราบเรียนว่างบการเงินฉบับนี้เนี่ยเป็นงบการเงินที่ผู้สอบบัญชีได้ทำการรับรองงบการเงินโดยไม่มีเงื่อนไข นะครับโดยบอกว่ามีการถูกต้องตามควรนะครับแล้วก็มีการใช้มาตรฐานภาคบัญชีของรัฐแล้วก็ตามมาตรฐานของ สำนักงานตรวจเงินแผ่นดินพร้อมกับเรื่องของ มาตรฐานของการบัญชีทั่วไปนะครับเพราะฉะนั้นอันนี้ เป็นรูปแบบมาตรฐานการเงินมาตรฐานการรายงาน รายงานทางการเงินที่กำหนดโดยสภาวิชาชีพ นะครับเพราะฉะนั้นมันก็จะมีเงื่อนไขจำกัดความรับผิดในส่วนนี้อยู่ด้วยนะครับ ในประเด็นที่ท่านสมาชิกผู้ทรงเกียรติได้ถามถึงเรื่องของงบ การเงินในเรื่องเกี่ยวกับ เงินสด และรายการ เทียบเท่าเงินสดซึ่งมีจำนวน อยู่สองร้อยแปดสิบกว่าล้านนะครับ ลดน้อยลงกว่าปีที่แล้วนะครับ จริงๆเนี่ยเหตุหนึ่งเนี่ยที่เกิดสำคัญมากที่สุดเลยเนี่ยก็คือมาจากการที่ ไทย พี บี เอส เนี่ยได้รับ เงิน รายได้ บำรุงองค์กรนะครับ จากกระทรวงการคลังเนี่ยล่าช้าซึ่งถ้าดูในงบเนี่ยจะเห็นว่ามีรายได้เงินบำรุงองค์กร ที่ค้างรับอยู่ประมาณห้าร้อยเจ็ดสิบสองล้านถ้าเอาไปรวมเข้าไปแล้วเนี่ยเงินจำนวนนี้เนี่ยมันก็อยู่ใน ในระดับเดิมนะครับ มีประเด็นข้อตั้งข้อสังเกตเกี่ยวกับเรื่องของหนี้สินตามสัญญาเช่าการเงินที่ถึงกำหนดภายในหนึ่งปี แล้วบอกว่ามีหมายเหตุที่สิบแปดนะครับ จำนวนเงิน สามล้านห้าแสน เก้าหมื่นเก้าพัน บาทเศษเนี่ยนะครับอันนี้จะเป็นสัญญาเช่าซื้ออุปกรณ์คอมพิวเตอร์นะครับ ก็จะอยู่ในหมายเหตุที่สิบแปดถ้าถ้าไปดูหมายเหตุงบการเงินก็จะเห็นรายงานในส่วนนี้นะครับ อีกส่วนหนึ่งที่มีการถามถึงก็คือ เรื่องภาระผูกพันผลประโยชน์พนักงาน หมายเหตุสิบเก้า ห้าร้อยกว่าล้านอันนี้เป็นหลักเกณฑ์ที่หลักการบัญชีที่ตั้งขึ้นมาเพื่อสำรองเงินไว้จำนวนส่วนหนึ่งกันเงินไว้ส่วนหนึ่งเพื่อที่จะให้ชดเชยเกี่ยวกับพนักงานเมื่อมีการเลิกจ้างเกิดขึ้นมาในอนาคตเมื่อ ข้างหน้าเพราะฉะนั้นอันนี้เป็นส่วนตามตัวเลขตาม คณิตศาสตร์ทางประกันภัยที่ได้กำหนดขึ้นมาแล้วก็สำรองเอาไว้เผื่อไว้ในงบการเงินครับ ก็จะมีส่วนที่จะขออนุญาตกราบเรียนเพิ่มเติมเพียงเท่านี้ครับผมขอบคุณครับ